สวัสดีครับ ผมเอกเจ้าเก่านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรีสอร์ทที่ปราณบุรีครับ รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนรัฐบำรุง 18 นะครับ แล้วก็สามารถทะลุไปยังซอยรัฐบำรุงตัดใหม่ 2 ได้ ผมได้มาสร้างที่นี่ไว้ก่อนที่จะเกิดโควิดครับ แล้วพอสร้างเสร็จก็โควิดเข้าพอดี แล้วผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เลยปล่อยไว้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ก็คือกลับมา renovate ครับ นี่คือปากทางเข้านะครับ ด้านซ้ายนี้ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเปิดเป็นร้านสปาครับ พอเข้าไปก็จะเป็นสปา เนี่ยครับ เข้ามาแล้ว แล้วก็ สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องสปาครับ เอาไว้นวด มีห้องน้ำมีอุปกรณ์มีอะไรครบทุกอย่างเลยครับ ผมตกแต่งไว้ค่อนข้างดีครับ ด้านหน้าก็จะมีห้อง reception นะครับ เอาไว้ต้อนรับแขก ขนาด 4x4 เมตรครับ มีห้องน้ำข้างใน สามารถให้คนเข้ามาอยู่เพื่อเฝ้าได้ทั้งวันทั้งคืนครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนของคาเฟ่นะครับ สามารถเข้ามาติดแอร์แล้วก็เข้ามาประกอบกิจการได้เลยครับ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้เข้ามาใส่นะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนนันทนาการนะครับ ในตอนแรกผมก็กะว่าจะเอาพวกเครื่องอุปกรณ์ฟิตเนสต่างๆนะครับ แล้วก็ เทรนเนอร์มาสอนมวยครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยห้องอาบน้ำ2ห้องครับ แล้วก็ ในส่วนของสุขาวดีอีก3ห้องครับ ตกแต่งแนวลอฟต์ ก็สามารถมายิงกระต่ายได้ทุกวันนะครับ บรรยากาศ รอบๆตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็น สวนไม้ป่าหายากครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมตั้งใจว่าจะเอาเป็นห้องพักรายชั่วโมงครับ หรือว่าจะปรับแต่งใหม่กลายเป็นห้องพักพนักงานก็ได้ครับ จะมีห้อง VIP อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ1ห้อง แล้วก็ภายในแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวครับ ภายในก็จะแนวนี้ครับ มาถึงห้องพักของเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นห้องพักขนาด 4x4 เมตรนะครับ ภายในก็จะเป็นแนวเนี้ยครับ จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง อันนี้ผมรีโนเวททาสีทำหลังคาทำอะไรไว้หมดแล้วนะครับ ก็คือใหม่กิ๊กเลยอ่ะ เหมือนรีสอร์ทใหม่เลย มาถึงไฮไลท์ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร outdoor นะครับ สไตล์ loft สำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดลานเบียร์หรือว่าทำเป็นห้องคาราโอเกะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น center พื้นที่ก็รอบๆก็จะมีสามารถมาตั้งลานเบียร์ได้นะครับ ตั้งได้เป็น100โต๊ะเลย แล้วก็ข้างในก็อาจจะปรับเป็นห้อง VIP ก็ได้ แล้วแต่นะครับ สุดท้ายนี้รีสอร์ทแห่งนี้ก็รอเจ้าของใหม่อยู่นะครับ ท่านสามารถเปิดเป็นรีสอร์ทก็ได้ เปิดเป็นลานเบียร์ก็ได้ ผมขอใบอนุญาตให้นะครับ ทั้งหมด3ไร่ ขายราคาไม่แพงครับ เท่าทุนไปเลย